ในส่วนของการเคลียร์ปืนมีคำถามไหมครับ ไม่มี นะครับ อาจจะยังไม่ชินอันนี้ไม่เป็นไร แต่ให้รู้หลักหลักการและก็ขั้นตอนนะครับ ว่าการเคลียร์ปืนเนี่ยจะต้องทำลักษณะอย่างนี้ และห้ามข้ามขั้นตอน ถ้ากรณีข้ามขั้นตอนจะเป็นยังไง ถ้าเราข้ามขั้นตอน ว่ากันตามขั้นตอนก่อน หยิบมาปุ๊บ ขั้นตอนที่หนึ่งเตรียมมือครับผมไกปืนตามขั้นตอนสองทิศทางปืนปลอดภัยตลอดเวลาตามขั้นตอนสามตามขั้นตอนต้องทำไงครับ ปลดแมกกาซีนแต่ผมไม่ปลดผมข้ามขั้นตอน ผมข้ามขั้นตอน ผมไปตรวจรังเพลิง โดยการเคลียร์สไลด์ตรวจรังเพลิงเลย ผมก็ดึงเพื่อดูรังเพลิง แล้วผมก็ปล่อย แล้วผมมาปลดแมกกาซีนทีหลัง ข้ามไหมครับอย่างนี้ ข้าม ผลที่เกิดขึ้นคือ กระสุนอยู่ในรังเพลิง นึกภาพออกไหมครับ เพราะเราข้ามขั้นตอน ตอนที่เราเคลียร์เพื่อดึงสไลด์ดูรังดูรังเพลิงนั้น เราไม่เอาแมกกาซีนออกก่อน กระสุนที่อยู่ในแมกกาซีนมันก็เข้าไปในรังเพลิง มันก็เลยอันตราย เพราะฉะนั้นทำทุกครั้งเคลียร์ทุกครั้งจะต้องทำตามขั้นตอน นะครับ